ผมได้ฟังท่านกัณวีพูดถึงการจัดส่งอุยกูร์ไปยังประเทศจีน และก็กล่าวหารัฐบาลสารพัดว่ารัฐบาลเล่นละครอย่างนี้ ผมขอยืมใช้คำพูดของท่านอดีตรองนายกเหมือนกันว่าท่านเป็นนักโกหกตัวยง ผลประโยชน์ของประเทศและความมั่นคงของชาติจะต้องใช้ความระมัดระวังอะไร ใช้แต่จินตนาการพูดแล้วเหมือนไม่รักประเทศ แล้วก็จินตนาการต่อไปเรื่อย โดยนำสิ่งเหล่านี้มาวิจารณ์คนอื่น ว่าเป็นนักต้มตุ๋นว่าเป็นนักแสดง จริงๆทั้งหมดเนี่ยถ้าท่านชี้นิ้วมาที่ผมทั้งหมดเนี่ยมันกลับไปที่ท่าน การขังเขาถึง สิบเอ็ด ปีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผิดหลักมนุษยธรรม แต่ปัญหาของประเทศไทยคือเราอยู่บนทางสองแพร่ง ซึ่งล้วนแต่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสิ้น รัฐบาลที่ผ่านมาจึงไม่กล้าตัดสินใจโดยแท้ แต่รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่อาสาเข้ามาแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นหลายเรื่องที่ท่านนายกสั่งการให้ผมไปดำเนินการ ท่านบอกเลยว่าแก้ได้ให้รีบแก้ หาทางออกให้ได้ อย่าปล่อยให้รัฐบาลนี้ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาแล้วไม่ได้ทำอะไร ท่านอย่ามองคนอื่นเป็นสินค้า ท่านต้องมองให้เห็นความเป็นมนุษย์ของเขาอย่างจริงๆ ไม่ใช่ปากพูดมนุษย์แต่วิธีการปฏิบัติเนี่ยไปได้เรื่อยๆ ไม่เคยคำนึงถึงอะไร ท่านไม่เคยคิดจะเข้าใจสิ่งที่เป็นความตั้งใจของรัฐบาล ท่านไม่เคยคิดจะเข้าใจความคิดความต้องการของคนอื่น ท่านคิดแต่ตัวเอง หมกมุ่นอยู่กับตัวเอง สนใจแต่เรื่องตัวเอง